สวัสดีครับ นักเรียนที่กำลังเรียน เรื่องตรรกศาสตร์กันอยู่นะครับ วันนี้ถึง อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ซึ่งชื่อตอนก็คือรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันนะครับ หรือมันก็คือเรื่องสมมูลนั่นเองนะครับ ทีนี้ สาเหตุที่ครูทำ อี พี นี้ขึ้นมาจริงๆครูก็ว่าจะจบ ไอ้เรื่องสมมูลไว้ที่ อี พี สิบสาม แล้วนะ สาเหตุเพราะว่า มันยังมีโจทย์อีกประเภทหนึ่งครับที่เขาให้ เป็นประโยคสไตล์ที่มีข้อความอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ถามว่าข้อความที่สมมูลกันกับ เจ้าประโยคนี้ คือข้อความใดประมาณว่า ใน อี พี ที่เราเรียนไปก่อนหน้านั้นอ่ะ โจทย์จะอยู่ในรูปตัวแปรมาแบบนี้ แล้วก็คำตอบก็เป็นตัวแปรเหมือนกันให้เลือกกขคงอะไรก็ว่ากันไป แต่ใน อี พี นี้ก็คือ โจทย์จะเป็นข้อความ เห็นไหมโจทย์เป็นข้อความแดงหรือดำเป็นนักเรียนเห็นไหมเป็นข้อความ และคำตอบก็จะต้องเป็นนักเอ่อคำตอบต้องเป็นข้อความเหมือนกัน ทีนี้ก่อนอื่นเลยทำไมครูไม่โผล่หน้าใหญ่ๆมาให้ดูอีก เหมือนใน อี พี ที่ผ่านมา เพราะว่าดูดูหัวครูสิครับกล้อง กล้องมันยังไม่โอเคนะฮะตอนนี้กล้องขาดตลาด ใครมาแย่งซื้อกล้องเว็บแคมครูไปหมดแล้วตอนนี้ โอเคครับอ่ะขั้นตอนครับ เดี๋ยวเราจะทำจากไอ้ที่ง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะ เอาอะไรดี เดี๋ยวเดี๋ยวครูแต่งให้ง่ายๆเลยนะเอาแต่งง่ายๆเลยเนี่ย ถ้า บอย สอบผ่านเอ๊ะมันยังไงนะถ้าบอยสอบผ่าน แล้ว ครู จะดีใจ ประเด็นคือย้ำอีกทีอันเนี้ย ครูตั้งโจทย์ให้มันง่ายๆเลยนะฮะเขาถามว่าข้อความใดสมมูลกับมันสมมติยังไม่มีช้อยให้เลือกเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีทำ ขั้นตอนแรกครับถ้าเราเจอประโยคแบบนี้เราควรจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็น ตัวแปรสัญลักษณ์ก่อนนะครับมาก็วิธีทำ เราก็จะให้ p เนี่ยแทน ประโยคที่ชื่อว่า บอยสอบผ่าน แล้วก็ให้ q แทน ขออภัยแป๊บนึงครับ Q เนี่ยแทนคำว่าประโยคที่ว่าครูดีใจนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นประโยคถ้าบอยสอบผ่านแล้วครูดีใจสามารถเขียน ใหม่ได้ว่า P แล้ว Q นั่นเองถ้า P แล้ว Q นะครับ ถ้าบอยสอบผ่านแล้วครูจะดีใจก็ถ้า P แล้ว Q นะครับอันนี้ครูแบบเอาแบบง่ายๆเลยนะ เขาบอกว่าประโยคนี้จะ สมมูลกับ ประโยคหรือข้อความใดซึ่งตอนนี้ครูไม่ได้ให้เห็นช้อยนะ ก็คือเดี๋ยวเราทำของเราไปเลย อ่าเราก็ใช้สูตรครับใช้สูตรที่เราเรียนมา ครูใช้สูตรยอดฮิตนะก็จะเป็นอันนี้มองเป็น สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมแล้วก็จะเป็นนิเสธสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมนะครับนิเสธสี่เหลี่ยมก็คือนิเสธ P หรือ Q ก็เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้น เราก็ไป เลือก ช้อยประเด็นคือ ช้อยมันไม่มีนะครับ P กับ Q แบบนี้ถ้าเรารีบไปเลือกช้อยเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยน ประโยคนี้กลับคืนสู่ข้อความธรรมดาก่อนนะครับนิเสธ P นิเสธแปลว่าตรงข้ามตรงข้ามกับ P P คืออะไรครับ P คือบอยสอบผ่านเพราะฉะนั้น นิเสธ P อะไรตรงข้ามกับบอยสอบผ่านอย่าบอกว่าบอยสอบตกนะ เราต้องเติมคำว่าไม่ก็พอนะครับ บอย สอบ ไม่ผ่าน คำว่าถ้านี่ไม่ต้องเอามาแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ หรือใช่ไหมอันนี้แปลว่าหรือ หรือ Q Q ก็คือครูจะดีใจ จบครับ สรุปประโยคที่ว่าถ้าบอยสอบผ่านแล้วครูจะดีใจ สมมูลกับประโยคที่ชื่อว่าบอยสอบไม่ผ่านหรือครูจะดีใจเอ๊ะมันทำแม่งทำแม่งนะครูจะดีใจทำไมเนี่ยบอยสอบไม่ผ่านใช่ไหมแต่นี่คือสูตรทางคณิตศาสตร์นะครับไม่ต้องไปคิดถึงชีวิตจริงอะไรมันมากนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มประโยคยากๆบ้างนะครับมา ข้อที่หนึ่งครับอันนี้อยู่ในชีตครู หน้าหกนะครับหน้าหก มาโดยฮะ เราเปลี่ยนก้อนนี้เนาะเป็น ประโยคที่ชื่อว่า P และ Q เนี่ยก้อนแดงๆเนี่ย P และ Q ไอ้ตัวเนี้ยคือ P ไอ้ชมพูคือ P ไอ้เขียวเนี่ยคือ Q แต่ทีนี้สังเกตไอ้เขียวได้ดีครับ ไอ้เขียวมันมีเครื่องหมายไม่เท่ากับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้เขียวที่โยงมาเป็น Q เนี่ยมันควรจะเป็นนิเสธ Q นะครับ นิเสธ Q จริงๆถามว่าเป็น Q ได้ไหมก็ได้นะ ก็ได้นะ สรุป Q เฉยๆเนี่ยแปลว่า A เท่ากับศูนย์ Q เฉยๆแปลว่า A เท่ากับศูนย์นะ แต่เนี่ยมันบอกว่า A ไม่เท่ากับศูนย์จึงกลายไปเป็นนิเสธ Q นั่นเอง ครูอยากให้เครื่องหมาย slash ทับเนี่ยมันมันตรงกับไอ้คำว่านิเสธนะครับ โอเค จากนั้นก็ใส่วงเล็บ ถ้าแล้ว ส่วนไว้ไอ้ b เท่ากับศูนย์เนี่ย มันยังไม่มีชื่อใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อให้มันว่า r นะครับว่า r โอเค จากนั้นเราก็มาใช้สูตรนะครับ มาใช้สูตร จริงๆใช้สูตรไหนก็ได้นะครับ ครูก็ใช้สูตรยอดฮิตนี่แล้วมันมันยอดฮิตเนาะมาอันเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะ อันนี้สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก้อนใหญ่เลยนะ ก็จะเป็นนิเสธสี่เหลี่ยม หรือสามเหลี่ยมก็เท่าเดิม จากนั้นเอานิเสธเข้า เอานิเสธเข้า เดี๋ยวครูหาพื้นที่ก่อน เอานิเสธเข้า ก็จะเป็นนิเสธ P หรือ Q หรือ R เนื่องจากมันเครื่องหมายเหมือนกัน เราไม่อยากใส่วงเล็บก็ได้นะ หรือเราอยากเปลี่ยนหมู่ก็ได้นะครับ มาจบครับ ครูใช้สูตรแค่สูตรเดียวเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปใช้หลายครั้ง ทีนี้แล้วถ้าในห้องสอบ เราลองทำดูแล้วมันยังไม่เจอข้อความหรือประโยคที่ใช่ ให้นักเรียนใช้สูตรอีกนะครับ จนกว่าจะเจอช้อยนะครับ จนกว่าจะเจอช้อยนี่เป็นตัวอย่างให้เฉยมา จากนั้นเรามาคืนค่าเดิมครับ ให้มันกลับคืนสู่ประโยคดั้งเดิมของมัน นิเสธ P แปลว่าอะไร นิเสธ P P แปลว่า A เท่ากับ B ขออภัยครับครูอ่านผิด P หมายความว่า A คูณ B เท่ากับศูนย์ สิ่งที่เรามีคือนิเสธ P ก็ต้องหมายความว่า A คูณ B ก็ต้องไม่เท่ากับศูนย์ หรือ Q Q คือ A เท่ากับศูนย์ วงเล็บ หรือ R R ก็ B เท่ากับศูนย์ ก็เรียบร้อยครับ แค่นั้นแหละ นี่คือวิธีใช้ มาข้อที่สองนะครับ อ่ะ ให้จดตามซื้อครูเอาออกนะ เมื่อกี้จดไม่ทันกด stop ได้นะ ไม่ใช่ว่าครูรีบลบนะครับ กด stop เป็นกันอยู่เนาะครูเคลียร์กระดาษแป๊บนึง มา รูทสองเป็นจำนวนตรรกยะ ก็ต่อเมื่อรูทสองเป็นเออประเด็นคืออันนี้เขาตกนะลูก ต้องเขียนว่าเป็นจำนวนจริงไม่ใช่เป็นจริง นะประโยคในกรอบสีดำ เรากลายไปเป็นตัว P เป็นตัว P ส่วนตัวนี้ก็เป็น ก็ต่อเมื่อ รูทสองเป็นจำนวนจริงก็เป็น Q ครูอาจจะเขียนตัว Q คล้ายๆตัว G ต้องขออภัยด้วยนะครับ แม่เขาถามว่าประโยคนี้สมมูลหรือ ตรงกับข้อความใดในช้อยเนาะถ้าข้อสอบมันมีช้อยนะครับ โอเคลุย ครูหาที่เขียนตรงไหนดี มา ครูใช้สูตรนี้เลยนะก็จะเป็น P แล้ว Q ครูกินน้ำแป๊บนึง P แล้ว Q และ Q แล้ว P นะครับ มันเป็นหนึ่งในสูตร ยี่สิบห้า สูตรที่ครูสอนไว้ไปหาดูได้ ครูไม่ให้ดูสูตรแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกิน จากนั้น เราก็คืนร่างเดิมว่าโจทย์ประโยคมันชื่ออะไร แต่นี่เขียนยาวจริงนะ P แล้ว Q ก็แปลว่าถ้า รูทสอง เป็น จำนวน ตรรกยะ แล้ว แล้ว Q ใช่ไหม Q ก็แล้วรูทสองเป็นจำนวนจริง และ ไอที่เพิ่งเขียนเสร็จอยู่ในกรอบสีแดงเนี่ย เพิ่งแปลเสร็จของวงเล็บแรกนะยังเหลือวงเล็บที่สองนะครับเดี๋ยววงเล็บที่สองใช้ปากกาสีเขียวแล้วกัน และ ถ้า Q Q ก็คือรูทสองใช่ไหมเป็นจำนวนจริง แล้ว แล้ว P ใช่ไหม P ก็ครูขออนุญาตเขียนบรรทัดต่อไปนะมันไม่พอแล้ว แล้ว P P ก็คือแล้วรูทสอง เป็น จำนวน ตรรกยะโอ้โหโหดมาก เรียบร้อยครับอันนี้คือตัวอย่างการใช้สูตรกับข้อความยาวๆนะฮะ มา เอาสักห้าข้อเนาะเอาสักห้าข้อ ข้อที่สาม ถ้า A เป็นจำนวนนับ อันนี้ครูให้มันเป็น P แล้วกัน แล้ว a มากกว่าศูนย์ อันนี้ก็เป็น q แล้วกันเนาะเป็น q a มากกว่าศูนย์เนี่ยเป็น q a เป็นจำนวนนับเป็น p แล้วถ้า a เป็นจำนวนนับอ๋ออันนี้ p อ่าทำมันมาอีกรอบ p แล้ว a กำลังสอง มากกว่าศูนย์ อันนี้ต้องเป็นตัว r แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือน ประโยคอื่นนะครับ สังเกตทำไมครูใช้ p สองรอบเพราะว่าประโยคนี้มันเหมือนกันถ้าประโยคมันไม่ซ้ำกัน เราก็ต้องสร้างตัวอักษรอื่นเข้ามารองรับนะครับ โอเคมาสรุปเป็น p แล้ว q แล้ววงเล็บที่สองคือ p แล้ว r ใช้สูตรอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ถ้าใช้สูตรนี้อลังการมากเลยนะข้อนี้ มา เราจะใช้สูตรยอดฮิตกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะครับเดี๋ยวครูเคลียร์พื้นที่ก่อน ข้อนี้ยาวแน่ ยาวแน่แน่ คือโจทย์ข้อสามเนี่ยมันแบ่งเป็นโซนแรกคือโซนเนี้ย โซนเนี้ย แล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายท่าแล้ว แล้วก็โซนสองเนี่ยโซนสอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีสองวงเล็บเป็นโจทย์ยาวเวลาใช้สูตรก็ ใช้ยากเหมือนกันมา เริ่มใช้สูตรยอดฮิตนะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามใช้มาสามครั้งรวดไปเลยมาก็จะเป็น อันเนี้ยใช้ครั้งใหญ่ก่อนอ่ะมองให้มันเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมก็จะเป็นนิเสธสี่เหลี่ยมใช่ไหมนิเสธสี่เหลี่ยม หรือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม จากนั้นเราก็ต่างคนต่างทำในวงเล็บ ใช้สูตรยอดฮิตอีกรอบนะอันนี้ก็มองเป็นสี่เหลี่ยมมองเป็นสามเหลี่ยม มองเป็นสี่เหลี่ยมมองเป็นสามเหลี่ยม มาก็จะเป็น นิเสธสี่เหลี่ยมก็คือนิเสธ P หรือสามเหลี่ยม Q หรือ นิเสธ P หรือ R นะครับ จากนั้นนิเสธที่อยู่ด้านหน้าสุดอ่ะเอาเข้ามาหาเพื่อนมากระจายใช้สูตรกระจายนิเสธปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเป็น P และนิเสธ Q หรือ นิเสธ P หรือ R โอ้โหอะไรจะยาวขนาดนี้ จากนั้นเราก็ แปลงมันกลับคืนสู่ข้อความปกติโอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้หมายถึงความยาวมานะข้อนี้ยาวจริงยอมรับเลยนะฮะ มา ลุยต่อครับเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนพวกนี้กลับคืนสู่ประโยคดั้งเดิมของมัน A เป็นจำนวนนับใช่ไหมเนี่ยเนี่ย A เป็นจำนวนนับ และ และ นิเสธ Q นิเสธ Q Q คือ A มากกว่าศูนย์ นิเสธ Q ก็ต้องเป็น A ไม่มากนะครับกว่า ศูนย์ก็แค่เติมคำว่าไม่เข้าไปเนี่ยก็จบแล้วไม่ไม่ต้องไปบอกว่าน้อยกว่านะนิเสธแค่เติมไม่พอจบ หรือ หรือ นักเรียนไม่ต้องไปใส่วงเล็บให้มันแบบนี้นะครับไม่จำเป็นเขียนภาษาไทยเขียนยาวๆเลย หรือนิเสธ P P คือ A เป็นจำนวนนับเพราะฉะนั้นนิเสธ P เดี๋ยวประโยคกลุ่มที่สองครูใช้สีชมพูแล้วกันนิเสธ P ก็คือ A ไม่เป็นจำนวนนับ ต่อไปหรือ เนี่ยหรือ หรือ R R คือประโยคอะไร A กำลังสองมากกว่าศูนย์ R อยู่ข้างบน A กำลังสอง มากกว่า ศูนย์ ก็ จบเรียบร้อย เนี่ยคือการแปลงประโยคครับ ออกไม่ค่อยเยอะแต่ก็ออกนะครับมีครูมั่นใจว่าน่าจะมีบ้างแหละโจทย์ประเภท ข้อความแบบนี้นะครับอ่ะแคปจอไว้นะครับหรือจดตามให้ทันนะครับกด stop ไว้ก็ได้เดี๋ยวครูต้องการพื้นที่ในการทำโจทย์ข้อต่อไปครับ ชึบ ครูลบกัน ครูสอนเยอะก็ปวดคอเหมือนกันนะเนี่ย ครูกลายเป็นคนผมขาวแล้วตอนนี้ แถมหน้าแดงอีกต่างหาก มาข้อที่สี่ครับ แดงเป็นอ่าขออภัยครับแดงหรือดำเป็นนักเรียนและแดงหรือขาวเป็นนักเรียนอ่านี่คือแก๊งแรก นี่คือแก๊งสองเชื่อมด้วยและ แดงหรือดำเป็นนักเรียนเพราะฉะนั้นแดงเป็นนักเรียนเนี่ยประโยคแรกก็เป็น P หรือดำดำเป็น Q แล้วกัน P นี่แทนคำว่าแดงเป็นนักเรียน Q แทนคำว่าดำเป็นนักเรียนนะครับ และวงเล็บที่สองแดงแดงก็ P ไม่ต้องตั้งชื่อ R เด้อเพราะว่าแดงมันเราตั้งชื่อไปแล้วหรือขาวขาวเนี่ยคือ R โอเคครับได้ประโยคเรียบร้อยเดี๋ยวครูเคลียร์พื้นที่ก่อน ก็จะเป็น P หรือ Q และ P หรือ R แล้วมันทำอะไรได้ ครูขอใช้สูตร แจกแจงแต่ทำแบบย้อนกลับนะ ถ้าย้อนกลับเขาก็จะเรียกว่าการดึงตัวร่วมนะครับ มันจะมีอยู่นะสูตรแจกแจง แต่อันเนี้ยมันเป็นเป็นแจกแจงฝั่งทางขวาประมาณว่าจำได้ไหมที่ว่ามีแขกมาเยี่ยมบ้านแล้วขอเข้าไปเยี่ยมบ้านไอ้ตัวนี้เลย นี่คือแขกครับเนี่ยคือแขก เอามันออกมานอกบ้านซะ มาออกมานอกบ้านก็จะเป็น P หรือ เจ้าของบ้านก็จะเหลือแค่ Q และ R นะครับ เจ้าของบ้าน เนี่ย จบเพราะนั้นแปลงคืน P P แปลว่า แดงเป็นนักเรียน หรือ วงเล็บไม่ต้องเขียนนะครับ หรือ Q Q ก็คือ ดำ เป็นนักเรียน และ และ R ครูโยงลูกศรให้ดูเลยนะว่าคำแต่ละคำมาจากไหนนะครับ และ R R ก็คือขาวเป็นนักเรียน จบเรียบร้อยครับแคปจอแล้วก็จดลงไปในชีตเลยนะครับ มา พร้อมครับลุยต่อครับเดี๋ยวครูเคลียร์พื้นที่เหมือนเดิม จะพยายามทำคลิปนี้ให้ไม่เกินสามสิบนาทีนะครับ มา ประโยคแรกครับตัวนี้ ครูให้เป็น P นะ ส่วนตัวนี้ครูให้เป็น Q อันนี้ก็หรือ ตัวนี้ก็ R มีหรือยังอ่ะ P Q R มันมีสามตัว มาแล้วจะใช้สูตรอะไรในการเปลี่ยนก็ใช้สูตรยอดฮิตเหมือนเดิมครับ มองเนี้ยเป็นกล่องอันเนี้ยมองเป็นสามเหลี่ยม ก็จะเป็นนิเสธ P หรือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเหมือนเดิม โอเคเนื่องจาก มันเป็นเครื่องหมายหรือเนี่ยเราสามารถเอาวงเล็บออกได้นะครับมันหรือทั้งคู่เลยนะครับ หรือใช้สมบัติการเปลี่ยนโหมด มาจากนั้นคืนร่างเดิมนิเสธ P นิเสธ P ก็จะแปลว่า x y ไม่น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมเพราะว่าถ้า p ธรรมดาคือ x y น้อยกว่าศูนย์ ถ้านิเสธ p ก็ต้องเป็น x y ไม่น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมเนี่ยขีดทับลงไป หรือ q q ก็ x น้อยกว่าศูนย์ หรือ y น้อยกว่าศูนย์นั่นเองก็จบนะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนเครื่องหมายก่อน จะได้เห็นชัดๆเนี่ยเนี่ยสีแดงๆเนี่ยคือเครื่องหมายหรือนะครับนี่ ทีนี้เดี๋ยวมีประเด็นไอ้คำว่าไม่น้อยกว่าศูนย์เนี่ยถ้านักเรียนไปเจอข้อสอบนักเรียนอาจจะเจอคำนี้ได้นะครับ ไม่น้อยกว่าศูนย์มีค่าเท่ากับเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับอ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ดูเลยอ่ะ ไม่น้อยกว่าเนี่ยมันหมายถึงตัวนี้ได้ ไม่มากกว่าไม่มากกว่า ก็หมายถึงตัวนี้ได้ แล้วถ้ามันเป็นอันนี้ล่ะ มันหมายถึงอันนี้คือไม่มากกว่าหรือเท่ากับก็แปลว่าน้อยกว่า แล้วอันสุดท้าย ไม่น้อยกว่าหรือเท่ากับก็เป็นตัวนี้ได้นั้นจำคู่ของมันดีๆนะครับจำของมันดีๆบางทีข้อสอบเขาอาจจะใช้เครื่องหมายแบบไม่เติมขีด เช่นนักเรียนมีตัวนี้ใช่ไหมแล้วนักเรียนหาช้อยไม่เจอก็ให้นักเรียนใช้ตัวนี้แทนอันเดียวกัน เวอร์ชั่นมีขีด slash กับไม่มีขีด slash นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวครูขอหาเวอร์ชันไอ้ขีดขีดนี้อีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน ก็ประมาณยี่สิบห้านาทีคลิปนี้ พอดี อ้าวอันนี้มันอันเดิมเลย เอาอันไหนดี มาเดี๋ยวครูแต่งโจทย์เองก็ได้ เช่นตัวนี้ นะไปเนาะ x บวก y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับ หรือ x น้อยกว่าศูนย์ แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าแล้ว x y ไม่เท่ากับศูนย์แบบนี้ โอเคใช้สูตรครับสูตรยอดฮิต ก็ มองก้อนด้านหน้าทั้งก้อนให้มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยม มองก้อนด้านหลังทั้งหมดให้เป็นก้อนสามเหลี่ยม ก็จะเป็นนิเสธ x บวก y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือ x น้อยกว่าศูนย์นะครับ หรือก้อนด้านหลังมีค่าเท่าเดิม จากนั้นอันนี้ครู จะสาธิตแบบไม่เปลี่ยนเป็นตัวย่อเลยแล้วกันเนาะ เนี่ย นิเสธมาเจอแก๊งนี้ครับแก๊งแรกมันจะกลายไปเป็น x บวก y ปกติเราต้องเติมขีดใช่ไหมเราต้องเติมขีดลงไปใช่ไหม ครูสอนเมื่อกี้เนาะไม่มากกว่าหรือเท่ากับก็คือน้อยกว่าศูนย์นั่นเอง นิเสธไปเจอตัวนี้กลายเป็นและ นิเสธไปเจอตัวนี้ก็จะกลายเป็น x เติมขีดใช่ไหมมันจะเป็นไม่น้อยกว่าถ้าไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ โอเคส่วนด้านหลังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ copy ลงมาได้เลย นิเสธมันมาไม่ถึง นะครับนิเสธมันหยุดแค่นั้น เรียบร้อยครับนี่คือตัวอย่างการใช้สูตรของสมมูลนะครับถ้าเจอประโยคที่มันเป็น ข้อความแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือข้อความ คล้ายๆแดงเป็นนักเรียนขาวเป็นนักเรียนอ่ะครูก็เลย ไม่เฉลยข้อนี้ใหม่อีกรอบนะครับเขาจะให้มันเป็นข้อความแล้วเขาจะถามว่า ช้อยไหนที่มันสมมูลกันเราก็แค่ทำให้มันเสร็จแล้วก็ไปเลือกช้อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับใน EP สิบห้า ครับผมสวัสดีครับตั้งใจเรียนกันนะครับนักเรียนครับ